สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องของรูปสามเหลี่ยม ในหัวข้อชนิดของรูปสามเหลี่ยมเมื่อพิจารณาจากความยาวของด้านกันค่ะ ชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวด้าน นักเรียนสังเกตรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองรูปนี้นะคะ คุณครูเอาไม้บรรทัดมาวัดนะคะ ความยาวของด้านนี้เท่าไหร่คะ 12 เซนติเมตรค่ะ ดูด้านต่อไปนะคะ ความยาวอยู่ที่ 12 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ความยาวอีกด้านหนึ่งก็ 12 เซนติเมตรเช่นเดียวกัน สามเหลี่ยมรูปนี้มีความยาวทุกด้านที่มีความยาวเท่ากันเลยนะคะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนี้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ มาดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ความยาวด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ ใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะคะ ด้านที่อยู่ด้านล่างความยาวจะอยู่ที่ 9 เซนติเมตรค่ะ มาดูด้านต่อไปนะคะ ความยาวเท่าไหร่เอ่ย ไม้บรรทัดวัดดูแล้วความยาวจะอยู่ที่ 11 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปอีกด้านที่เหลือค่ะ ความยาวด้านที่เหลือวัดด้วยไม้บรรทัดหรือสันตรงนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 11 เซนติเมตร จะเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มีด้านยาวเท่ากันอยู่ 2 ด้านด้วยกัน อีกด้านหนึ่งยาวไม่เท่านะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้าน เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านเท่ากัน 2 ด้านค่ะ มาดูสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้ความยาวด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่มาวัดกันดูเลยค่ะ มาดูสามเหลี่ยมด้านแรกนะคะ ด้านแรกความยาวอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ มาดู 2 ด้านที่เหลือนะคะ อีกด้านหนึ่งความยาวอยู่ที่ 11 เซนติเมตร และก็อีกด้านหนึ่งจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตร จะเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ไม่มีด้านใดที่ยาวเท่ากันเลย ดังนั้นเราจะเรียกสามเหลี่ยมที่ไม่มีด้านใดยาวเท่ากัน หรือว่าแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันนี้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะ จากตัวอย่างทั้ง3ตัวอย่างเราจะเจอข้อสังเกตบางประการของรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะมาดูสามเหลี่ยมแรกค่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะทั้ง3รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วหมดเลยนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาดูสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปแรกนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเนื่องจากว่ามุมทุกมุมเป็นมุมแหลมดังนั้นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามารถเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็ได้ค่ะมาดูรูปที่2สีขาวนะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยเพราะว่ามีด้านสองด้านยาวเท่ากันสัญลักษณ์ของความเท่ากันเจอได้จากขีดที่ขีดไว้นะคะขีดด้านใด1ขีดก็เท่ากับด้าน1ขีดในรูปเดียวกันนะคะมาดูรูปที่3สามเหลี่ยมนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะรูปสามเหลี่ยมมุมป้านที่มีด้านสองด้านยาวเท่ากันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วดังนั้นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็ได้แต่ต้องมีด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้านค่ะ ต่อไปมาดูข้อสังเกตบางประการของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามันมีอะไรบ้างนะคะรูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมที่ไม่มีด้านใดเท่ากันเลยนะคะรูปที่2เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่ด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากันค่ะและรูปที่3เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านที่ด้านทั้ง3ก็ยาวไม่เท่ากันค่ะถ้าเจอว่าแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันก็เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะดังนั้นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็อาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็ได้สามเหลี่ยมมุมฉากก็ได้หรือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พิจารณาความยาวด้านเป็นหลักนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้สังเกตขีดนะคะ ลักษณะของขีดที่อยู่ในแต่ละรูปแสดงถึงความเท่ากันค่ะมาดู4ข้อนี้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดค่ะ มาเฉลยกันเลยค่ะมาดูข้อที่1เป็นสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยเมื่อมีด้านเท่ากัน2ด้านอย่างนี้ก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะมาดูรูปที่2เป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่าค่ะมาดูข้อที่3ค่ะ คำตอบก็คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าและรูปที่4เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันดังนั้นรูปที่4ก็คือ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ มาตรวจสอบความเข้าใจในการเรียนรู้ประจำวันนี้กันค่ะ ตรงนี้เป็นการวัดจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิด ถ้าผิดแก้ไขให้ถูกด้วยไปดูข้อที่ 1 ค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว 5 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมยอด ยาวด้านละ 7 เซนติเมตร เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกหรือผิด ลองดูนะคะ ข้อนี้ถูกหรือผิด ฐานยาว 5 เซน ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 7 แสดงว่ามีด้านประกอบมุมยอด 2 ด้าน ยาวด้านละ 7 เซนติเมตร เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมคะ คำตอบคือถูกต้องค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้านค่ะ ไปดูข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าบางรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ ตรงไหนไปดูคำว่าบางรูป สามเหลี่ยมด้านเท่าบางรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม คำว่าบางรูปไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ นั่นคือสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ เพราะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีด้านเท่ากัน3ด้านมุมทั้ง3มุมเท่ากัน และมุมทุกมุมก็ต้องเป็นมุมแหลมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นผิดที่คำว่าบางรูปนะคะ ต้องตอบว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ มาดูต่อนะคะจากภาพนี้สามเหลี่ยม หรือว่ารูปหลายเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มาต่อกัน และก็แบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อยๆ ไปตอบข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ค่ะ ข้อที่ 3 สามเหลี่ยม ABD เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เพราะเหตุใด ข้อ 4 สามเหลี่ยม BCD เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เพราะเหตุใด และข้อ 5 ด้าน BC ยาวเท่าใด เพราะเหตุใด บอกเหตุผลมาค่ะ มาดูข้อ 3 เฉลยนะคะ สามเหลี่ยม ABD ABD อยู่ตรงไหนอยู่ตรงสีแดงที่ครูระบายตรงนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมชนิดใด ดูความยาวด้านก่อน 8.2 เซนติเมตร 6.3 เซนติเมตร และก็มีมุมฉาก 1 มุม อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เพราะว่ามีมุมฉาก 1 มุม เราเลือกว่าเราจะตอบเป็น ชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้มุมหรือใช้ด้านนะคะ ข้อนี้พิจารณาจากการใช้คุณสมบัติของมุมค่ะ แต่ถ้าใครตอบว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ได้นะคะ แต่ว่าด้าน AD เราไม่ได้วัดว่าเท่าไหร่ อาจจะเท่ากับ 8.2 ก็ได้ ดังนั้นตอบว่าสามเหลี่ยมมุมฉากไว้ก่อนค่ะ ไปข้อที่ 4 สามเหลี่ยม BCD สีม่วงนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด สังเกตที่มุม D กับมุม C 2 มุมเท่ากันนะคะ2มุมเท่ากันดังนั้น ข้อนี้เป็นยังไงคะเป็นสามเหลี่ยมอะไรที่มีมุม2มุมเท่ากันก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะเพราะมีมุมเท่ากัน2มุมค่ะ มาดูข้อสุดท้ายข้อที่5ถามว่าด้าน BC ยาวเท่าไหร่ ในเมื่อ BCD เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วดังนั้นด้านที่อยู่เป็นด้านอะไรคะด้านประกอบมุมยอดก็ต้องมีความยาวเท่ากันนะคะดังนั้นด้าน BC ก็ต้องเท่ากับด้าน BD คำตอบก็คือ 6.3 เซนติเมตรเพราะสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันค่ะ